สบายดี สบายดี ยามมื้อเช้าเด้อ แต่บรรยากาศพี่น้อง ลม ลมผม แต่ลมแท้ลมว่า โคตรว่าลม ท้องไร่ข่อยร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวอีก 2 มื้อ เหลืองเรื่องอีกเลยนี่ คราวเดียว มันหยังนางดุกดิก ฮะ มันหยัง จะเป็นหยัง ฮะ อยากกินหยัง มาอ่อนนี่ มาอ่อนนี่อยากกินหยัง หืม เจ้าอยากกินหยัง เจ้าท้องบ่ เจ้าท้องแล้วบ่ หืม ข้าวบ่กินนี่ ข้าวบ่กินสงสัยท้องแล้วพี่น้องเอ้ย มีน้องแล้วนี่ ลูกเพิ่นใหญ่เลยเด้ <laughs> เพิ่นมาเบิ่งเตาถ่านลูกชายข่อย โป๊ะเรียบร้อย ยังพันได้จูด หากะเฮ็ดแล้ว หากะโป๊ะแล้ว เตาบักใหญ่ ใส่ไม้เต็มอัดเลย เอาไม้ใส่เต็มอัดเลย เตาถ่านเพิ่น เบิ่งเด้อเตานี่ ผลงานสิออกมาจักสอบ แปว หนึ่งแปว สองแปว ทางเทิง หาเก็บมะเขือก่อนพี่น้อง เก็บมะเขือกินก่อนเด้อ เก็บมะเขือกินกับป่นก่อนเด้อ ใหญ่ไวๆ ได้มะเขือก็ได้ ต้องเก็บกิน บ่เก็บกินมันก็แก่ ถิ่มไปหั่น บ่มีมือถือ <laughs> บ่เก็บกิน บ่เก็บกินเพิ่นแก่ แก่เร็วแท้ๆ ได้ สิป่นปลา <coughs> เห็นบ่ คราวเดียว คราวเดียวก็ใหญ่แล้ว มะเขืออันนี้นะ กินหวานหวาน มะเขือหวาน นี่ นี่ปะไว้นี่หม่อง 3 มื้อ ใหญ่แล้วนี่ บ่ปิดซ้ำนี่ 3 มื้อเพิ่นก็ใหญ่แล้ว มื้อนี้สิไปสวรรค์มื้อนี้นะ น้องสาวหลาข่อย เชิญไปกินปีใหม่เพิ่นว่า อยู่สวน อยู่นา อยู่บ้านสวน บ้านสวนเพิ่น อยู่นา เพิ่นบอกลูกบอกหลานไป อ้นน้อยอ้นใหญ่ ไปเบิด เออ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าว ส่ำสิกินหลายหน่วยเติบ อีกสองสามมื้อก็เก็บอีก เขือ สิทอดปลาเด้อพี่น้อง ทอดปลา สิป่นปลา เฮาทอดเอา ทอดมันกรอบๆ เฮาก็สิมาตำมุ่นทั้งกระดูกกระเดี่ยวมันเลย ได้เบิดเลย ถ้าเฮาปิ้งนะมันสิบ่ได้กินเนาะ มันบ่ได้ เฮาต้องทอดมันกรอบๆ ตำทั้งกระดูก มาป่น ต้มน้ำปลาแดกใส่ แม่หมอนก็ตื่นมาก็กินนมอันนี้แหละ แอนลีน งาดำเด้อพี่น้อง น้องสาวข่อยให้ น้องสาวให้เอื้อยมากินอันนี้นะ กินนม เช้ากล่องแลงกล่อง ทอดปลา ทอดปลาแห้งป่น เราจะได้กินหมดทุกอย่าง เราต้องทอดให้มันกรอบ ตำป่นปลาแห้ง มะเขือกินกับ ลวกผักกินกับ บ่คักบ่ ทอดปลาแม่หมอน แซ่บ ป่นสองโต ทอดตัวนี้อีก เด็กน้อยในเฮือนนี่ก็มักแต่จะได้ป่นปลานี่ เฒ่าเบิ้นเฒ่าหำ ลูกชายข่อยขึ้นมานึ่งข้าวแต่เช้ามื้อนี้ เฒ่าหำเพิ่น มันขึ้นมาแต่เช้า ปึ๊บ น่าทานไหม กินแล้วอร่อย ตาเมฆน้ำหนักแท้ๆ ได้ทอดปลานี่นะ เพิ่นมักกินนี่ กินหางนี่ นี่ มักกัดกินหางดอก เพิ่นทอดปลานะ ตาเมฆน้อยนะ เพิ่นมักหยำหางกรอบๆ มักกินแนวกรอบๆ <laughs> แปลกแล้วยังวะ หลานข่อย มักกินหางปลา นี่ก็ต้มน้ำปลาแดกเด้อ สิป่นปลาเด้อ นี่ก็หอมเปรย์ หอมป้อม หอมบัว สิป่นปลาสู่ลูกสู่หลานกินมื้อนี้ ใส่พริกป่นเด้อพี่น้อง ใส่พริกป่น แล้วก็มาตำปลาบัดนี้ ปลาที่เฮาทอดเฮาก็มาตำ ตำหมดทั้งก้างทั้งหยังเลย ปลาแห้ง
กินซิวหลายกินซิว
ตลาดมื้อหน้าสิซื้ออีกก่อนปลาเนี่ย
แซ่บ
ซื้อเอาอีกจัก5 โล เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ล่ะ
เห็น เดี๋ยวสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อมากินข้าวก่อนก่อนที่ลงไปสวรรค์เนาะแม่เนาะ
สิพากันนั่น
ยังถ่านางอ้นน้อยอ้นใหญ่อยู่ แต่เพิ่นฮอดคันไดแหละ แล้วเราบอกก็เดินออกมาเลยบอกยังบ่ฮู้เลยนี่ฮะ
ชวนกันนั่น ไปสวรรค์ไปกินปีใหม่อัน น้ำหนองสาลาขอยเดินน้ำสาวึงพี่น้องบ้านสวนเพิ่น
ก็บ่ได้ไปแล้วก็บ่ได้ไปหาละสาวก็ด้นแหละบ่ดีเลย ไปแวะอีลูกคิงข่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ชวนลูกชวนหลานไปมื้อนี้นะ ออกบ้านสวนอยู่หน้าพี่หน้าเพิ่นพี่
บ่
เออเดี๋ยวท่านเห็นจักเถื่อเนาะ
เออเขายังทันได้เห็นเด้
โอ้ยสวัสดีเสวย
แต่บ่ได้เห็นละเช้าก็ด้นแล้วแหละ
อยู่หน้าแล้วนะ
หลายปีแหละ
เพื่อนกำลังใหญ่เห็ดอยู่หน้านะสูงอึ่งตึงอยู่โอ้ยใหญ่กว่า
อืม เออ
อันนี้เฮือนไม้อยู่หน้านะ
เออ
เฮือนใหญ่เฮือนสูง
บ่สิเฮือนทรงไทยบ่แม่เฮ็ดแบบใดยังไง
บริทรงไทยและเฮือนแบบบ้านเฮาธรรมดาเนี่ยแหละเฮือนสูง
ธรรมดา เออ เออ
แบบคือเห็ดเฮือนนั่น ย่านน้ำท่วมนะไปสั่งเด้อ
<laughs> มันเฮ็ดกันเพื่อก่อห้องแล้ววะเออ
เฮือนสูงสูงเออสูงเลยได้ขัดสวัสดิ์เสวย
เออ สูงกว่าเฮือนนั่นผัวให้บ่ฮะ
เห็นเออสูงแบบนั้นแหละ
สูงบ่ เออคักได้เฮือนสูงมันน่ะเวลาเขาก่อ
สูงเออเฮือนแบบนั้นแหละสูงแบบเฮือนเท่าหน่อยนี่แหละ
อ่า
ยังไม่ทันได้คืนยังไม่ทันได้แล้ว
โอ้
ยังเห็ดบ่แล้วแล้วก็ยังไม่ทันได้ขึ้น เห็ดไว้น้ำในไฟพื้นมีหมดแล้ว เขาหมดแล้ว อยู่หัน
ลูกชายเพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่บ่แม่
มาเยี่ยมได้แล้วเราอยู่กรุงเทพ
อ่ะ
ทำงานกรุงเทพหาเงินแม่กินคู่เดือน
เออ
ทำงานอยู่อัน โรงงาน ยิบผ้า
โอ
โรง้งานยิบผ้ากั้ง ยิบผ้าม่าน
อืม
บนทาโกอยู่นะ ขาวเด้สำเจกสำจีนคนมาหล่อ
อืม มันบ่ได้ขี้ร้ายเนาะ
โอ้
มันบ่ได้ดำคือพ่อมัน <laughs> พ่อมันดำคือเงาะนี่
บ่ได้ไปดำก็พอมันได้มันขี้ไล่ พอมันขี้ไล่ดำพอมันนะ ถ้าเบิ่งกับผัวน่ะเลิกกันแต่ลูกยังน้อยๆเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เลิกกันกับผัวเพิ่นแต่ลูกยังน้อยๆผัวก็เอาเมียใหม่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่
นางเวิงเราก็อยู่กับลูกเรา เลี้ยงลูกจนใหญ่ส่งลูกจนเรียน จบม.7
อืม
จะให้ไปทหารก็บ่ไปจะให้ไปตำรวจก็บ่ไปลูกชายก็ได้บ่มัก
อืม อืม
บ่อยากไปบ่ได้เสียจักกีบจักหวานนะ เอาเข้าตำรวจก็บ่ได้เสียเข้าทหารก็บ่ได้เสียถ้าเราอยากเฮ็ดเวียกนะเพราะว่ามี พี่น้อง ลุงเลยเรา
อืมบ่อึมเนาะ บ่อึมเลยเนาะแม่นบ่
บ่แล้วลุงใหญ่
แม่นบ่ ลุงใหญ่โห
เจ้าเมืองเจ้าแขวงนี่แหละเนาะ
โอ้
เออแน่มีเส้นอยู่ มีเส้นผู้ใหญ่อยู่ว่าซั่นซะเอ้ยน้องทางนั้น แม่แล้วน่ะ จำจะเอาลูกหลานเขาเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ยาก มันเขาอยากเฮ็ดลูกหลานบ่อยากเฮ็ด เห็นบ่พี่น้องตำแล้วก็หมุนเห็นบ่นี่ ตำแล้วก็หมุน อันนี้แหละถ้าเฮาทอดเฮาก็ได้กินหมดทั้งกระดูกกระเดี่ยว หมุนดี บนปลาแห้งมันละแซ่บเลย วันนี้ก็เอาน้ำปลาแดกลงเด้อปลาแดกข้าวต้มแล้วเรียบร้อยนี่ น้ำปลาแดกลง ต้นหอมลง
เมนู จบคลิปเลยบ่ หรือว่า
เออ เอาจบคลิปนี้เลย รอ แป้งนัวก็ใส่แน่นั่นเขาเอือบปลาเขาก็ใส่แป้งนัวพอแห้งแล้ว แล้วก็เติมน้อยหนึ่งแหละแป้งนัวก็ได้มาสั่นซะ
เอาน้อยใหญ่มากินข้าวพี่บ่แม่
ฮะ
เรามากินข้าวพี่บ่ มาในใด
โอ้เด้เขาก็กินข้าวแล้วเพื่อนเขาก็มาสู่แม่ก็พากันไปเลย
อ๋อ
ก็กันแน่นั่น แซ่บแล้วพี่น้อง คนปลาแม่หมอน แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องป่นปลาแม่หมอน เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกให้หลานเบิ่งป่นปลาแห้ง ติดตามคลิปกินต่อเด้อพี่น้องโอเคบาย